อะไรอ่ะบีม
คุณมิวผู้ชายที่ฉันแชทด้วยเขาชวนฉันออกเดท
โถ่เอ้ยแค่เนี้ยนะทำเป็นตื่นเต้น
ทำไมอิจฉาเหรอคู่เธอไม่เคยออกเดทกันเลยนี่ ใช่ปะ
โถเอ้ยอย่าเพิ่งดีใจไปเลยเขาอาจจะเป็นผู้ชายไม่สมประกอบก็ได้
อ๋อเหรอ จะไปดูไหมล่ะเขานัดฉันเย็นนี้ แต่ไปละห้ามอิจฉานะ
บีมโยกเดียว เย็นนี้กินอะไรดี
อ้าวยายเชิมมาพอดีเลยเย็นนี้เธอไปกับฉันด้วย
ไปไหนเหรอบีม
ไปหาผู้ชายเผื่อคุณมิวเขามีคนขับรถจะได้จับคู่กับเธอไง
ไปเถอะเชิมจะได้ไม่ต้องขึ้นคาน
บ้า กี่โมง
เร็วๆยายเชิม อุ้ย ใส่สูท หล่อด้วยอ่ะ
แหวะ ก็งั้นๆแหละ
มาทำไมไม่ใส่สูทที่หลังใส่สูทด้วยนะ
ไปหลบหน้ารถสองแถวก่อน
ทำไมไม่แสดงตัวละบีม
ไม่ได้ต้องตั้งหลักก่อน คำแรกที่ต้องทักเขาคำอะไรดีอ่ะ
สวัสดียามเย็นไหมบีม
โอ้
โอ้ยไอ้เชิม
ยยายเชิม
<laughs> ไม่ดีเหรอ
เอาคำนี้ดีกว่าบีม Hi
แกว่าเขาเอารถอะไรมา
ถูก ก็คงเป็นแค่รถกระป๋องนั่นแหละ
สงสัยจะจริงนะ
อิจฉาเหรอ จะกลับไปก่อนก็ได้นะ โลโก้เป็นตารางฟ้าขาวด้วยอ่ะ ใช่ด้วย BMW รถหรูในฝันของฉัน
สวัสดีครับ คุณบีมหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะบีมพี่นัดเดทกับคุณเองนะคะ
ยินดีที่ได้รู้จักนะครับ
พรุ่งนี้ไปเปลี่ยนรถเลยนะฉันจะนั่ง BM
นี่ครับของคุณบีม
ขอบคุณค่ะ บีมไม่มีอะไรจะให้นอกจากหัวใจบีมนะคะ
เราไปดินเนอร์กันดีกว่าครับคุณบีม
เพื่อนๆ กลับเองนะวันนี้
ยินดีด้วยนะบีม
ขอบใจนะเชิมแต่เสียใจด้วยนะเขาไม่มีคนขับรถมาด้วย
ไม่เป็นไรบีม ไปเถอะ เดี๋ยวเขารอ
ไปนะ นั่งหน้านะ
คุณบีมครับ เดี๋ยวก่อนครับ
อะไรเหรอคะคุณมิ้ว อย่าบอกนะว่าจะให้บีมขับ บีมขับไม่เป็นหรอกค่ะ
เชิญทางนี้ครับ
อะไรน่ะ
เอาละเว้ยคดีพลิกนี่คู่เดทของเธอเอารถสองแถวมารับเหรอเนี่ย
แถมยังถ่ายรูปคู่กับรถคนอื่นเขาอีก
มานี่ดิ ลงมา
ครับ
จะให้ฉันขึ้นไปบนรถสองแถวจริงดิ
ครับ
สะใจเว้ย หยกเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่ไปเปลี่ยนเป็นสองแถวมาดีกว่า
ดีเหมือนกันนะ จะได้นั่งเยอะดี
ทำไมเหรอครับ ถ้าผมเอาสองแถวมารับคุณ แล้วมันเป็นอะไรเหรอครับ
เป็นสิ ก็แกมันกระจอกไม่คู่ควรกับฉันไง ยายเฉิม
อะไรเหรอบีม
มานี่ดิ อย่างแกมันต้องคู่กับยายเฉิม
โอ๊ย ขอโทษค่ะ ขอโทษ
ไม่เป็นไรครับ
ยายเฉิมฉันหาคู่ให้เธอได้แล้วเหมาะสมกับเธอดีนะ
คุณครับ ออกเดทกับผมได้ไหมครับ
เออ
อย่าเล่นตัวเลยยายเฉิมเดี๋ยวก็ขึ้นคานหรอกหน้าตาอย่างเธอไม่ได้หาแฟนได้ง่ายๆนะจะบอกให้
ได้ค่ะ ชื่อ ออมสินค่ะ
ออกเดทกันไหมครับ
ได้ค่ะ
แล้วถ้านั่งรถสองแถวไปจะรังเกียจไหมครับ
ได้ค่ะ
เชิญเลยครับ
เอาละเว้ยยายเฉิมมีแฟนแล้วเว้ย
พาออกเดทนั่งรถสองแถวด้วยอะ
ไปครับ รถผมอยู่นู่น เชิญครับ
พี่เดียวเขาเป็นเจ้าของรถจริงด้วย
จริงด้วยยก
เชิญครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวยายชมยายชมเอาฉันกลับมานะยายชมเฮ้ย ยายชม เงินมันของฉันนะฉันเป็นคนติดต่อ
สมน้ำหน้า
นั่นน่ะสิ หวังเกาะคนรวย
ทำไมถึงเป็นแบบนี้ ฉันไม่น่าตัดสินคนที่ภายนอกเลย ยายชม
ปีเตอร์ ปีเตอร์ลูก
เอ้าคุณแม่
เหม่ออะไรอยู่ลูกแม่เรียกตั้งหลายครั้ง
อ๋อ เปล่าครับคุณแม่ ไม่มีอะไรหรอกครับ
ตั้งแต่เลิกกับยายวาไปหน้าตาไม่สดใสเลยคิดว่าแม่ไม่รู้เหรอ
เหรอครับ ผมก็ปกติดีนะครับคุณแม่
ฮ่า เออปีเตอร์ช่วงนี้ทำไมมีคนมาหาแกบ่อยจังบริษัทแกมีโปรเจกต์อะไรหรือเปล่า
อ๋อ ช่วงนี้ก็ มีอยู่บ้างครับคุณแม่ ก็เลยมีคนมาหาเยอะหน่อย
อืมพักผ่อนบ้างนะลูกเอาเดี๋ยวแม่ไปเอาน้ำเย็นๆมาให้กิน
ครับขอบคุณมากนะครับ
โอ้โห กรุงเทพนี่มีแต่บ้านหลังใหญ่ๆนะนุก
ใช่ครับพี่หมูแล้วบ้านเหมือนกันหมดแบบนี้เราจะหาเจอเหรอครับ
เจอแหละเราก็ดูบ้านเลขที่เขาเอา
แต่พี่วาเขาเลิกกับพี่ปีเตอร์ไปตั้งนานแล้วนะเรายังจะมาหาเขาอยู่อีกเหรอ
เธอน่าถึงว่ามันจะเลิกกับปีเตอร์ไปแต่ยังไงปีเตอร์เขายังเป็นคนรู้จักของเราอยู่แล้วอีกอย่างเขาเลิกกันก็ไม่เห็นจะเกี่ยวอะไรกับเราซะหน่อย
ครับครับ
อะแล้วนี่หายเหนื่อยหรือยังไปเดี๋ยวฝนตก
ครับ
เอ้า พี่หมู นุก
ดีจ้ะปีเตอร์
สวัสดีครับพี่ปีเตอร์
แหม มาถึงไวเหมือนกันนะครับเนี่ย
พอดีรถมันไม่ติดอะจ้ะ ก็เลยถึงไว
โอเคครับ มา เดี๋ยวผมช่วยถือ
ขอบใจจ้ะ
ครับ
มาเลย ตามสบายเลยนะครับ
หยุดเลยนะ ปีเตอร์ แกจะทำอะไรของแก
คุณแม่
แกพาใครเข้าบ้านมาเนี่ย
ก็พี่ลูกหมูกับน้องนกไงครับ คุณแม่
สวัสดีครับคุณแม่
อ๋อ ฉันก็นึกว่าพวกบ้านนอกที่ไหน ที่แท้ก็ญาติของยายวานี่เอง ปีเตอร์ แม่ไม่อยากให้พวกบ้านนอกมาเหยียบในบ้านของแม่ เดี๋ยวกลิ่นขี้ควายมันจะมาติดในบ้านเรา
คุณแม่ครับ พวกเขาสองคนก็เหมือนญาติเรานะครับ
ญาติเหรอ จนจนแบบนี้ฉันไม่นับญาติด้วยหรอก
คุณแม่คะ พวกเราก็แค่มาหาปีเตอร์ พอเสร็จธุระแล้วพวกเราก็กลับแล้วค่ะ
ธุระอะไรของแก อย่าบอกนะว่าจะมาขอยืมเงิน
คุณแม่ครับ มันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ นุก พี่หมู ยังไงเดี๋ยวไปนั่งรอที่โซฟาก่อนนะครับ
ปีเตอร์
คุณแม่ครับ ผมขอเถอะครับ ผมมีเรื่องที่ต้องคุยกับพวกเขาจริง
ก็ได้ แม่ให้เข้าก็ได้ แต่เข้าได้แต่ตัวนะ ส่วนของของพวกแกห้ามเอาเข้ามาเด็ดขาด เอาไปกองไว้ข้างนอกนู่น
ๆ คุณแม่ครับ
ไม่เป็นไรหรอกปีเตอร์ เดี๋ยวพี่เอาไปไว้ข้างนอกก็ได้จ้ะ
พี่หมู
เอาหน่านุก มาบ้านเขาเราก็ต้องให้เกียรติเขา
ทั้งสองคนตามสบายเลยนะ เดี๋ยวผมขอตัวขึ้นไปหยิบของก่อน
อ๋อครับ
จ้ะ นุกอย่าไปจับของเขา เดี๋ยวมันก็ร่วงแตกหรอก
ครับ พี่หมูดูดิสวยมากเลยอ่ะ
นุก เอาไปวางมานั่งได้แล้ว
จะทำอะไรอ่ะ รู้ไหมของพวกนี้มันแพงๆทั้งนั้น ถ้าร่วงแตกขึ้นมาแกมีปัญญาชดใช้เหรอ
เออขอโทษนะครับผมเห็นว่ามันสวยดีก็เลยอยากดูใกล้ๆนะครับ
อยากดูใกล้ๆหรืออยากจะขโมยกันแน่
คุณแม่คะ พวกเราไม่ได้จะขโมยหรอกค่ะ คุณแม่อคติกับพวกเราเกินไปหรือเปล่าคะ
ฉันไม่ได้อคติ แต่ฉันไม่อยากต้อนรับนับญาติกับพวกแก ฉันจะบอกอะไรให้นะ คนอย่างพวกแกไม่มีใครเขาอยากนับญาติด้วยหรอก เพราะมันเสื่อมเสียชื่อเสียงวงตระกูล
คุณแม่คะ มันจะไม่เกินไปหน่อยเหรอคะ
หรือมันไม่จริง หอบหน้ามาหาลูกชายฉันแบบนี้ จะมาเพิ่มภาระให้ลูกชายฉันน่ะสิ อย่าหวังนะว่าจะได้เงินจากลูกชายฉันแม้แต่แดงเดียว
พ่อเลยครับคุณแม่
พออะไรตาปีเตอร์แม่ขอสั่งเลยนะห้ามแกไปยุ่งกับคนพวกนี้ กะอีกแค่คนบ้านนอกรู้จักไปก็ไม่ได้อะไรขึ้นมา
จริงอยู่ครับที่พวกเขาเป็นคนบ้านนอก แต่ที่พวกเขามาวันนี้เพราะผมไปขอความช่วยเหลือจากพวกเขา
แกไปขอให้มันช่วยอะไร
คุณแม่ครับคุณแม่รู้ไหมครับว่าตอนนี้บริษัทของผมมันกำลัง จะล้มละลายไงล่ะครับคุณแม่
ล้มละลาย ทำไมไม่บอกแม่ล่ะปีเตอร์
ที่ผมไม่บอกคุณแม่ เพราะผมไม่อยากให้คุณแม่เครียดไงครับ ก็มีแต่พวกเขาสองคนนี่แหละครับที่ยื่นมือเข้ามาช่วยบริษัทของผม
พวกนี้เนี่ยนะจะช่วยเราได้
ช่วยได้สิคะ เพราะพวกเราพอที่จะมีเงินเก็บอยู่บ้าง
ใช่ครับ และพวกเราก็พร้อมที่จะช่วยเหลือญาติที่เดือดร้อนทุกคน
แต่ถ้าคุณแม่ไม่อยากนับญาติกับพวกเรา งั้นต่างคนต่างอยู่ก็ได้ค่ะ
พี่หมู
พี่ขอโทษนะปีเตอร์ พี่ไม่สะดวกใจที่จะช่วยเหลือเธอแล้วจริงๆ ไปเถอะนุก
ครับพี่หมู
พี่หมูพี่ใจเย็นก่อนนะพี่ฟังผมอธิบายก่อนนะ
นี่พวกเธอใจเย็นๆฉันขอโทษฉันเข้าใจผิด
พี่หมู
เฮ้ยปีเตอร์และบริษัทเราจะทำยังไงต่อมีคนให้ยืมเงินอีกไหม
ไม่มีแล้วครับคุณแม่ จะเป็นยังไงต่อไปผมก็ไม่รู้แล้วอ่ะ
เฮ้ยแล้วทำไมแกไม่บอกฉันตั้งแต่ทีแรกเฮ้ย
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ยิ้มให้ฉันอีกทีถ้าไม่มีใคร ยิ้มให้ฉันอีกทีถ้าเธอมีใจ ยิ้มแค่นี้มันคงไม่ทำให้ลำบากใจ ถ้าเธอยังไม่มีใครก็ช่วยส่งยิ้มให้ฉันหน่อย